สวัสดีพ่อพ่อแม่ด้วยครับสวัสดี เอฟ ซี นะล่ะ ทุกท่านทุกคนนะครับที่อยู่สุขเกลไซดีดู เจออะไรอีกแล้วครับผม ลูกสมุนเจออะไรอีกแล้วครับ เอฟ ซี
หนูดิ
นั่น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 
หนูหนู
เฮ้ยยา
เย่
หนูหนู
เฮ้ยเฮ้ยคือคือคือ
หนูหนูเขารู้แล้ว หนูเล็กหนูเล็กหนูดิ
มันเจออะไรวะ
หนูเนี่ย
มันเจออะไรวะ
เจออะไรวะ
เฮ้ยยา
หนูดิ
หนูหรืองู
หนูถ้างูมันทันแล้วงู
กลางวันไม่น่ามีงูนะกลางวันนะ
ฮะ งู
เฮ้ยทำไมมาดมใกล้ๆยังเลยนี่
เออ
เขาขายในแล้วยังเขาขายกี่กันมั้ง
มันเจออะไรนี่
หนูหนู ถ้างูมันต้องเห็นแล้วป่ะนี้ เขารู้หนูเขารู้แล้ว
จ้า
ไม่เห็นตัว
ตกใจหมดเลยนะครับผม
เหตุการณ์ไม่คาดฝันก่อนออกเดินทาง
ใจเย็นลูก ใจเย็นเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อพาขึ้นเขา
เออเอา
ซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อนลูกบอกว่าซ้อมไว้ก่อน
อืมซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อน
นี่การซ้อมครับรอพรุ่งนี้นะเอฟ
นะนี่
ซี
อันนี้คือซ้อมเหรอ
คือการ ซ้อมใหญ่ซ้อมใหญ่
ซ้อมใหญ่โอ้ตายแล้ว
ใช่
จริงซ้อมเสมือนจริง
ซ้อมเพราะว่า
หลอกเรานี่หว่า
เรา
สุดท้ายโดนหมาหลอกกันทั้งหมด
มันได้ยิน
มารอครับผม
มันได้ยินเราพูดว่าจะพาขึ้นเขา
เออ
โอ้
มันก็เลยซ้อม
ซ้อมใหญ่
ซ้อมซ้อมไว้เออ
ซ้อม
อ่าแล้วโดนมาหลอกแล้วเอ็งนาย
ก็เหมือนเราซ้อมทำงานประจำปีซ้อมหนี่ไฟนั่นแหละ
ใช
เออ
หมาเขาก็พรุ่งนี้เขาจะออกงานเขาก็ซ้อม
มันเห็นอะไรวะ
เออ
ซ้อมแล้ว
ดูครับโดนหมาหลอกครับผม
โดนหมาหลอก
แล้วพี่น้อง
เออโดนหมาหลอก
โดนหมาหลอก
ดูชมหน้าไว้ทุกท่านนะครับนี่คนที่โดน้
โอ
เอ้ย
นี่ฮะพี่น้อง
แต่ละคนนี่โดนหมาหลอกเนี่ยนี่
โอ้ยพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยเอ็งนายโดนหมาหลอกแล้วเอ็ง
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มันมันตะคุบมันตะคุบว่ะ
ไม่หลอกดิไม่หลอกครับไม่หลอกดิครับ
มันซ้อมมันซ้อมมันซ้อม
ไม่หลอกครับ
มันซ้อมตะคุบมันซ้อมตะคุบ
สอง
เออ
อืม อ่า
น่าน่าน่าเย็นหากซีน่าน่าน่า
ซ้อมซ้อมซ้อม ไปแล้วโอ้ไปแล้วโอ้
ไปแล้วไปแล้ว
คนหลอกหมาครับผม
คนหลอกหมา
คนหลอกหมา
หมาก็มี
เอาเอาคืนเอาคืน นะมีการเอาคืนนะฮะเอซี
คนหลอกหมา
ไปไปไป
คุยกันทีนี้ชมเลย
นะครับ พวกเรา
เออเมื่อกี้หมาหลอกตอนนี้หลอก
ไป
นะ
หมา
สี่ห้าคน
เจอเจอหมาหลอกครับพี่น้อง
โดนหมาตัวโดน
เจอหมาหลอกครับ เอฟซี
ก็ผมถอยรถออกไปแล้วเนาะเห็นหมามันมันซุ่มกันอยู่ตรงนี้นะฮะ
จุ่มกัน
อ๋อ
เดี๋ยวฝากไว้คลิปไว้แค่นี้นะครับจะสนใจสายเลยนะครับผม เจอหมาหลอกกันแล้วนะครับผม